อ่าตอนนี้เราก็มาดู replay ของ คนกากซะหน่อยฮะก็คือกูเองแหละ เสียงเพื่อนบ้านเพื่อนน่ะ มันมันอยู่ในทอล์ก รู้สึกทีวีมันจะดังเป็นพิเศษ
มาเบิ่งเซ็กซันแหลกเบิ่ง อยู่ในปาร์ตี้เยอะ เออเออเจ็บหัว
มาเกี่ยวแล้วก็เจ็บหู
เปิดเพลงฟังดีกว่า หูฟังดีหูเอ้ย
Gauntlet.
เอ้ยอย่าเป็นบัตรนะบัตรบล็อกเอ้ยไม่ใช่บัตรบล็อกแม่งอะ
Artillery.
มันบ้าหน่อยๆมันออกแนวหลุดอะ
เชี่ยเอาแบงค์
คนทุกคน ทุกคนคงเข้าใจนะ
เอาแบงค์คนน้อยตัว
เอาไปเอาพูดง่ายๆนะว่ามันบ้า
ไปใส่
ตัวผมก็อยู่ตรงนี้ตัวผม
Pandemonium. Let's get it on.
ตึงปุ๊ตึงตึงปุ๊
Mage Bane.
ตึงปุ๊ คันหัวเลย
Solstice. Silhouette.
ตึงตึงปุ๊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 
เพื่อนผมออกแนวหลุดหน่อยอะไม่ต้องห่วง เออเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตาย
ยังยังไม่ตาย
อืม ไม่จากรู้จักแต่พาราแลก
ดูของกันดีกว่า แพนด้าเป็น skill ตันนะ ตัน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 ผมสามทีม
ไป พันดาของสเกลตัน
ตันเฮียอะไรตัน คุณคงรู้ว่าเพื่อนผมหลุดแค่ไหนอะ
ปัญญาอ่อน ดูรีพอร์ตรีเพย์
เฮ้ย ลืมอัดไง เลยต้อง
สโมกกิ้งเกอร์
เลยต้องกลับมาดู replay ลืมอัด
ลาวไง
เอาก็กูลืมอัดอ่ะเฮีย
แค่ควายนะ
ไม่ต้องพูดมากแล้ว
สโมกกิ้งเกอร์
อยากอยู่ในอยากอยู่ในวิดีโอก็บอกมาเถอะไอ้สัตว์
ใครอยากไปอยู่ไอ้เหี้ย เมื่อข่าวมึงเรียกกูมาไม่ใช่หรอ
และครั้งที่แล้วที่กูอัดลง YouTube มึงเข้ามาทำอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ
ตอนไหนล่ะไอ้สัตว์
ตอนที่กวาดอะ
กูไม่รู้ตอนไหนกูลืม
โอ้เมื่อกี้โดน skill ดาวกระจายทีเดียวโดนสามตัวรวดเลยอะ
กากไอ้เหี้ยมึงจะใบ้กูหาพ่อมึงเหรอ
ตอนนี้ก็มีการศึก SmackDown ขึ้นแล้ว เอาละ SmackDown ใส่
Smoking เด้อ
ใส่สโลแวกสองคนแล้วตอนนี้
เฮ้ยเหี้ยกูหาของไม่เจอ คุยพ่อมึงเหรอเด็กน้อยสัส What the fuck พวกมันได้ของแล้ว What the fuck
ตอนนี้เกิดการบวกเกิดขึ้นนะ
เออเออเออ
ระหว่างกันเล็ดกับแบทวัตโอ้โห skill วุดไปแล้วตอนนี้
อ่าแป๊บนึงเพื่อนกูเรียก
ตอนนี้ก็สงบขึ้นเยอะครับเพราะหมาออกไป ตอนนี้ก็มาดูตารางของกันนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตอนนี้นะเปิดซิงครับโอ้โหแล้วตอนนี้สโลเวกได้ฆ่าไปหนึ่งตัวครับ แล้วก็ได้ assist หนึ่งตัวครับโอ้โห
คุยเหอะ
จุดนี้แล้ว
คุยเหอะ
จุดนี้ครับสโลเวกได้ ได้ตอดได้ตอดครับได้ตอดฮะ
คุยเหอะ
ตอนนี้มาริเคนโดนตีอย่างหนักครับเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ
คุยเหอะ คุยเหอะ
ตอนนี้สโลเวกได้ของแล้ว
คุยเหอะ
ตอนนี้เกิดการบวกกันขึ้นครับสโลเวกไปไม่ทันนะโอ้โห
คุยเหอะ สโลแวกกระโปรงครับ
โอ้ตอนนี้ก็ได้เวลไปแทนนะ
อีเชี่ยเยโยโทโท อะไรนะอยากเป็นโทโท
แล้วมาริเคนได้ score kill ไปสองตัว
ที่มันมีแต่คนรักกูสัตว์
อ่าตอนนี้
เฮ้ยว่าโชช่ามโชช่าม
สามต่อหนึ่งครับ เฮลบอลได้หนึ่งครับ ลีเจียนได้สามครับ
หน้าโง่อย่างมึงรู้จักเฮลบอลลีเจนหรอวะ
ตอนนี้โซเขาได้เปิดเข้าไปแล้วตอนนี้โอ้โหสโลเวกสโลเวก skill skill อืมสโลเวกได้ kill ครับ จุดจุดนี้ครับสโลเวกกดขวดครับ อ่า โซเขาก็ มีเฮกกระปวนปวนไง เอาพุ่งไปจุดจุดนี้ครับ skill ครับโอ้โห ไม่ได้ดีเลยครับอืม ทีนี้ตอนนี้กันเล็ดกันเล็ด ก็ได้เป็นสามตัวแล้วครับตอนนี้สโลเวกได้สามตัวครับ คุณคุณต้นครับอยู่ป่ะครับ แสดงก็เข้าไปเลยนะ
อะไรไปเหี้ยอะไรปิดเสียงอยู่ไอ้สัตว์ แป๊บนึง
แล้วก็กันเลดก็ดึงว่าวไปทีหนึ่งฮะ
ตอนนี้หัวร้อนอยู่แป๊บนึง
ตอนนี้โซก็ได้ rune regen นะ อ่า ซึ่งก็โดน cancel โดยแข้งฮะโอ้โหน่าเสียดาย ดูสกอร์ก็ four minute ดีกว่านะ อือหือตอนนี้ก็สี่ร้อย กว่าแล้วเป็นของสโลแวกอะ เลเวลก็สโลแวกนำอะนำทุกคนเลย อ่า
โผล่ฮะสุรวัตรคนนี้เออ เซเว่นสี่
แล้วแล้วจอนนี้ครับโซได้เปิดเข้าไปแล้วสโลแวกก็ได้ skill skill ไหม skill last shot โอ้โห สวยงามเหลือเกิน แล้วก็ได้ไปสองตัวครับสโลแวกตอนนี้ kill ไปห้าตัวแล้ว อืม เอาจุดจุดนี้ครับจะได้สามตัวหรือไม่ได้เป็นแฮตทริกครับโอ้โห อ่าตอนนี้จุดจุดนี้ครับ ก็เกือบได้ kill แข้งไปอีกตัวหนึ่งแล้ว อะไรบาร์เคนได้ทำการ last shot สโลแวกไปอย่าง สวยงามครับสวยงามสวยงาม ตอนนี้สโลแวกมีเงินอยู่พันหกครับออกอะไรกันดีครับเขาออกอะไรครับ เขาจะออกเลยครับอ๋อ Energizer ครับโอ้โห ผมก็มาโชว์สแว็กละเล่นแบบลาวๆให้ดู เพราะผมเล่นสโลแว็กไม่เป็นนะจริง last shot ครับ อืมสองตัวครับ ได้เป็น double tap แล้วตอนนี้สโลแว็กได้ Energizer เรียบร้อยอะ จังหวะนี้ครับโซจะทำยังไงครับโซ โซหาเหลี่ยมครับโซหาเหลี่ยม อ่าสโลแว็กก็ skill ว่าวไปถึงทีนะ เพื่อการข่มขู่อะ จังหวะนี้แพนด้าเดินเข้าไปฮะ โดน skill ตอดกลับมาอย่างหนักหน่วงครับโอ้โหอย่างนี้โดนซูมได้ง่ายๆเลยเพราะแหม ดีนะเขาไม่มีซูมไม่งั้นตายหาไปแล้ว ตอนนี้ฟินเลเวลหกเรียบร้อย ผมก็เพิ่งหัดพากย์ HoN ครั้งแรก
ร้อนมากเลยครับ ตอนนี้เจอทีม
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น
หัวร้อนมากเลยครับ
อ๋อครับ
เจอเจอเด็กครับ แทบช็อกโอ้ยเชี่ยเป๊ปพ่อมึงตายตบกูทีเดียวหลับเลย
ครับ ตอนนี้สโลแวกได้หาเหลี่ยมในการเข้าครับตอนนี้ แพนด้าได้เดินไปเปิด ไปเปิดเขาอย่างนี้ จะได้คิวหรือไม่จะได้คิวหรือไม่ จังหวะนี้ได้กดเฮกเรียบร้อยแล้วโอ้โหอย่างนี้จะทำยังไงนี่ยังไงนี่ อ๋ออาร์เซนอลโอ้เฮ้เฮ้ ก็การจะ immortal แล้วฮ่า อ่าได้เป็นแฮตทริกแล้วจะ quad kill ไหมเป็น quad kill ของสโลแวกโอ้โห I want more ครับ จังหวะนี้สโลแวกไม่ได้วิ่งเข้ามา จะยังไงดียังไงดียังไงดี โอ้โห ได้เป็นแฮตทริกอะไรก็ quad kill แล้วก็อานายแล้วโอ้โหตอนนี้ หนักหน่วงจริงๆ ตอนนี้สโลเวกก็ได้ Portal Key เรียบร้อยฮะ skill โคตรจะเจ็บเลยโอ้โหอย่างนี้นี่เกือบแดกได้เลยฮะ ชาร์จโอ้โหชาร์จยัดอย่างนี้แสดงว่ามีศพเกิดขึ้นแน่นอน ยังไงยังไงสโลแวกวิ่งมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือยังไง โอ้โห เกือบได้ฆ่าแล้วครับเกือบ immortal แล้ว จังหวะนี้ก็ไปเติมเลือดเติม mana ให้พร้อมอะ โดนซูมยัดอย่างนี้โอ้โหรอดได้ยังไง โอ้ แอกมัด แอกมัดโดน skill ยังหนักหน่วงแล้วก็มาริเคนมาริเคนโดนยิง ตายไปหนึ่งศพครับ แต่ตอนนี้สโลแวกได้แยกร่างออกมาหนึ่ง เพื่อจะฆ่า เออ หนักมาก skill มันหนักมาก skill มันหนักมากอืมโอ้โห อิมครับ ตอนนี้ ร่างปลอมของสโลแวกได้โดนโอ้โหถึงจะกลับมา last shot เขาได้นะฮะ แม่งโหดจริงๆครับสโลแวกคนนี้ทุย ก็สู้ตั้นห้าหกเจ็ดแปดไม่ได้หรอครับ จังหวะนี้โอ้โหเป็นศพครับ เป็นศพครับ เป็นศพแน่นอนครับ สกอร์ตอนนี้ก็สิบหกตายศูนย์ assist เก้าครับโอ้โหจังหวะนี้มาดูของดีกว่า อ่าสโลแวกก็ได้ Firebrand แล้วก็ฟอร์โดคีแล้วก็ Energizer Steamboat โอ้โห Immortal ได้ยังใจเนี่ยแล้วก็ปล่อยไอ้แม็กมันได้ฆ่าบ้างนะแม็กไม่ได้ฆ่าเลยครับ จังหวะนี้ได้เสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วยังไงล่ะยังไงล่ะ เสียบมา Immortal อืม จังหวะนี้สองคนนี้จะรอดหรือไม่ เอาเรามาลุ้นกันดีกว่าฮะตอนนี้ซูมซูมไหมจะซูมไหมจะโดนซูมไหม อ่าจังหวะอือหืออันนี้ต้องโดนซูมเป็นศพแน่นอน อือหือยัดอย่างนี้แม่งไม่น่าจะรอดฮะ อ่าเดี๋ยวจังหวะนี้ครับสแวักได้เข้าป่าแล้วทำการยังไงครับดึงไม้ skill โอ้แล้วก็ดึงกลับโอ้โห step จริงๆครับ step ใครก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการบวกเกิดขึ้นนะ ตอนนี้กันเล็ดได้ดึงมาแล้วยังไงล่ะจังหวะนี้ซาร่าดึงเข้าไปโอ้โหแล้วดึงกลับมา เอาจังหวะนี้โอ้โหยังไงล่ะจังหวะนี้ โอ้โหตัวปลอมได้ทำการฆ่าฟินไปเรียบร้อย แล้วดึงมามาอย่างนี้อือหือ Immortal ครับ โดนยิงแบบหนักหน่วงมากครับตอนนี้ จังหวะนี้ฟินฟินยืนยิงยืนยิงคีฟมันไปช่วยเพื่อนเลยครับโอ้โห ตอนนี้สโลวักอยู่ไหนครับสโลวักอยู่นี่ครับโอ้โห ชาร์จด้านนะโอ้โหน่าเสียดายครับ ได้คิวตัวเดียวอะ ตอนนี้ออกได้เป็นของอะไรบ้างยังครับเนี่ย ยังครับโอ้ ก็รอเปิดนะตอนนี้ โดนอันติมาจากการเล็ดครับจังหวะนี้น่าจะเป็นศพนะฮะ วิ่งล่อตีนเขาไงครับ ตอนนี้ยืนมาเลเคนยืนแทงครับตรงนี้ อันติมาเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วก็แม็กมัดแม็กมัดยังไง โอ้โหแหมเจ็ด สลับตัวฟอร์ม สองตัว รอการปะทะ ตบสี่ทีล่วงอ่ะ
Absolutely spiffy.
ตอนนี้ตัวจริงอยู่ไหนครับ อืม อืมน่าเสียดายอดแดก
Absolutely spiffy.
ยิงใส่ใคร มอลลิเคน เน่าแน่นอน โอ้โดนสามตัวเลย เจ็ดโด มาสโลแวกอย่างนี้จะได้คิวหรือเปล่า จัดเต็มเว้ย จงไว้ตัวปลอมกลายเป็นตัวจริงแล้ว อื้อหือยังไงล่ะ ตอนนี้เป็นการ ยังไงดียังไงดี แล้วอิมมอร์ทัล แล้วก็จบเกม
Legion wins.
ฟู จบคลิป